NBA ฤดูกาลนี้นะครับ ได้คู่ชิงชนะเลิศเรียบร้อย เป็น Oklahoma City Thunder กับ Indiana Pacers สองทีมนี้จะเป็นทีมที่ได้แชมป์หน้าใหม่ใน NBA วันนี้นะครับ จะพาทุกท่านมา preview มาแกะย้อนดูซะหน่อย มีข้อมูลอะไรน่าสนใจบ้าง โอ เค ซี เป็นทีมยืนหนึ่งฤดูกาลนี้ ชนะเป็นทีมโนหนึ่งประจำฤดูกาล Indiana Pacers สามารถฝ่าด่านจากรอบชิงแชมป์สายเข้าสู่รอบชิงได้ เป็นทีมที่ถูกมองข้าม นี่คือหนึ่งในซีรีส์ที่น่าดูชม
ใต้แป้น Story
ผมขอเริ่มคอนเทนต์นี้ด้วยเรื่องง่ายๆก่อนนะครับ นั่นคือโปรแกรมการแข่งขันนะ เผื่อใครหาโปรแกรมการแข่งขัน เราจะแข่งเกมวันที่หนึ่งเนี่ย วันศุกร์บ้านเรา เวลา เจ็ดโมงครึ่ง เกมสอง วันจันทร์ที่เก้า เวลา เจ็ดโมง เกมสาม วันพฤหัสที่ สิบสอง มิถุนา เวลา เจ็ดโมงครึ่ง เกมที่สี่ สิบสี่ มิถุนา เจ็ดโมงครึ่ง และเกม ห้า หก เจ็ด ถ้ามีนะ จะเป็นวันอังคาร วันศุกร์ วันจันทร์ อังคาร สิบเจ็ด ศุกร์ ยี่สิบ จันทร์ ยี่สิบสาม เจ็ดโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงนะครับ เวลาจะอยู่ประมาณนี้ทั้งสองฝั่ง นี่คือเวลาที่น่าจับตามอง ผลงานในฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาเนี่ย Thunder กินเรียบทั้งสองเกม กวาดไป สองต่อศูนย์ เกม เกมแรก พวกเขาชนะด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบต่อหนึ่งร้อยสิบสี่ เกมนั้น shaigilgeousalexander ยอดเยี่ยมมากๆ มี สี่สิบห้า คะแนน เจ็ด rebound แปด แอสซิสต์ เกินต้านทาน แล้ว Haliburton ได้แค่ สี่ คะแนน แปด แอสซิสต์ เป็นวันที่เป็นฝันร้ายของเพเซอร์ ส่วนเกมที่สอง ในเดือนมีนาคม เกมนั้นเนี่ย โอ เค ซี ก็ถล่มไป หนึ่งร้อยสามสิบสองต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ด shaigilgeousalexander ยังมีฟอร์มที่ดีอย่างต่อเนื่อง เขามองว่าฤดูกาลปกติทั้งสองนัด โอ เค ซี ยอดเยี่ยมกว่านะครับ เรื่องแรกที่อยากให้จับตามองนะครับ นั่นคือโค้ชของทั้งสองทีม เริ่มกันที่ Indiana Pacers โค้ชริกคาร์ไลนี่คือโค้ชที่ทำ NBA มา ยี่สิบ กว่าปี เป็นโค้ชที่พาดัลลัสมาเวริกคว้าแชมป์ ประสบการณ์การคว้าแชมป์น่าจะดีกว่า และก็จุดเด่นเนี่ย การปรับหมากการแก้เกมระหว่างเกม การหยิบใช้ผู้เล่นให้เหมาะสมกับเกมนั้นๆ จุดนี้ริกคาร์ไลยอดเยี่ยมมากๆ และก็ในวงกว้างเนี่ย ถือว่าเป็นโค้ชเก๋า โค้ชที่ใครหลายคนเนี่ยยอมรับนะครับ ส่วน โอ เค ซี เนี่ย โค้ชมาร์ค ไดอาโน ก็โค้ชมาร์คไดโน่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นโค้ชรุ่นใหม่ไฟแรง เป็นโค้ชอายุน้อยที่หลายคนยอมรับว่าเป็นโค้ชที่มีฝีมือ และก็จุดดีเนี่ยการสร้างทีมประกอบทีม หลายปีที่ผ่านมาค่อยๆปั้น ค่อยๆสร้างจน โอ เค ซี ก้าวมาสู่รอบชิง เขามองว่าการทำทีมที่ใช้ Chet Holmgren กับ Shai Gilgeousalexander เป็นแกนนำมันดูลงล็อก มันดูกลมกล่อม ซึ่งในมุมมองเนี่ยโค้ชของทั้งสองทีมนะ เขามองว่าโค้ชริกคาไลเนี่ยเขี้ยวกว่า ผ่านสมรภูมิรบมามากกว่า น่าจะเป็นต่อในนัดชิง เรื่องต่อมานะครับ ดาราทั้งสองทีม Shai Gilgeousalexander กับ tyresehaliburton เมื่อเทียบสถิติกัน เชมีอยู่ ยี่สิบเก้าจุดแปด คะแนน ฮาริ ยี่สิบเอ็ด คะแนน เชดีกว่า แอสซิสต์ ฮาริ เก้าจุดแปด แอสซิสต์ เช หกจุดสอง ครั้ง ฮาริยอดเยี่ยมกว่า การ rebound เช rebound อยู่ ห้าจุดเจ็ด ครั้ง ฮาริ สี่จุดสอง ครั้ง เชเด่นกว่า steal พอๆกัน เช หนึ่งจุดสี่ ฮาริ หนึ่งจุดสอง ใกล้เคียงกันมากๆ สามแต้ม ฮาริเด่นกว่า สี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เช สามสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ free throw เช แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮาริ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ True Percentage การยิงถูกที่ถูกจังหวะ เช หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฮาริ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยมีจุดดีจุดเด่นคนละอย่างนะ เขามองว่าถ้าเรื่องทำแต้มเนี่ย Shai Gilgeousalexander ตัวต่อตัว ลูกชี้เป็นชี้ตาย ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ แม้ว่าฮาริจะมีประสิทธิภาพที่ดี และก็ยิงโกงความตายมาหลายครั้ง แต่การทำแต้มเชเด่นกว่า ส่วนการจ่ายบอลการสร้างสรรค์เกม ฮาริเบอร์ตันตอนนี้คือโนหนึ่งของเพย์ออฟนี้ เขาโดดเด่นกว่ามาก เกมรับ ฮาริยังเป็นบ่อน้ำมัน ส่วน Shai Gilgeousalexander ป้องกันดีเขี่ยบอลได้ steal ได้ หนึ่งหนึ่ง หยุดได้ ความเป็นผู้นำ เชเป็นสายเงียบ ฮาริเป็นสายพูด และก็ฤดูกาลนี้ทั้งสองคนใกล้เคียงกันมากๆ ถ้าชอบคนทำแต้มชัวร์ๆเป็นผู้นำเล่น clutch shot ดีๆ เชโดดเด่น ถ้าชอบการจ่ายสายจ่ายบอลเปิดบอล ฮาริเด่นกว่า คุณคิดว่า Shai Gilgeousalexander กับฮาริเบอร์ตัน คุณชอบใครมากกว่ากัน คอมเมนต์มา เรื่องต่อมานะครับ ผู้สันทัดกรณีใน The Athletic เนี่ยคาดการณ์ว่ามีประเด็นให้จับตามองหลายประเด็นในเกมนี้ เริ่มแรกเลยเนี่ย นั่นคือการเล่นของฮาริเบอร์ตันมาเจอ โอ เค ซี Thunder จะเอาอยู่หรือไม่ ซีรีส์ก่อน แอนโทนี เอ็ดเวิร์ด ผู้เล่นปากแจ๋วของเราพอเจอกำแพงหินของ โอ เค ซี ไปแทบไม่เป็นทำแต้มแทบไม่ได้โดนล็อกดาวน์โดนประกบติดโดนสลับตัวประกบเรียกว่าคุณภาพเกมรุกเนี่ยลดไปเยอะมากแล้วฮาริก่อนหน้านี้ในเพย์ออฟเกมห้าชิงแชมป์สายเจอประกบติดเจอเล่นหนักก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยเหลือแค่แปดแต้มหกแอสซิสต์เขามองว่าซีรีส์นี้เนี่ยเดี๋ยวต้องเจอ โอ เค ซี บทบี้ขยี้ลูดากมาดูกันว่าฮาริจะเอาตัวรอดได้หรือไม่จุดที่สองนะครับเขาอยากให้จับตามองที่ไมล์เทอร์เนอร์ไมล์เทอร์เนอร์เนี่ยเซนเตอร์คนเก่งของ Indiana Pacers เวลาเล่นเกมรับเขาต้องสลับตัวประกบเสร็จปุ๊บเจ้าตัวเนี่ยจะหดไปลองที่ตลอดไปหดไปลองไปซ้อนข้างล่างตลอดซึ่งเขามองว่าตรงนี้ โอ เค ซี เนี่ยมี Jalen Williams เอาไว้แก้หมากได้ Jalen Williams เนี่ยเวลาอยู่ในสนามตอนนี้เด่นมากๆเป็นพระรองต่อจาก shaigilgeousalexander ลากบอลได้จบระยะกลางดีจบที่ห่วงได้เวลาเชโดนล็อกดาวน์โดนประกบติด Jalen Williams สามารถขึ้นมาประคองบอลได้เขามองว่าซีรีส์นี้เนี่ยอาจจะมีการสลับตัวประกบ Jalen Williams ไปเจาะไมล์เทอร์เนอร์ถ้าเทอร์เนอร์ยังหดไปซ้อนไปลองการยิงระยะกลางของ Jalen Williams ก็ยอดเยี่ยมเช่นกันแล้วก็ตัวไมล์เทอร์เนอร์เนี่ยซีรีส์นี้อาจจะเจอไอเซ่ฮาร์เทนสไตน์ฮาร์เทนสไตน์เนี่ยเป็นเซนเตอร์ที่เล่นเกมรับดีบีบบังคับได้ดีไม่น่าทำให้ไมล์เทอร์เนอร์ได้ยิงสามแต้มที่ถนัดได้สะดวกเขามองว่าการเล่นของไมล์เทอร์เนอร์ทั้งรุกและรับจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่น่าจับตามองนะครับส่วนฝั่ง Indiana Pacers นะครับปัจจัย X เนี่ยเขามองไปที่แอรอนเนสมิธและแอนดรูเนมฮาร์ดเขามองว่าทั้งแอรอนเนสมิธและเนมฮาร์ดเนี่ยเป็นสายเล่นเกมรับเป็นคนเติมเต็มทีมนี้ได้ดีมากๆเข้ากับบทบาทเล่นเกมรับดีเกมบุกมีโป้งมีป้างช่วยลากบอลได้จบสามแต้มได้เขามองว่าซีรีส์นี้น่าจะเป็นสองคนนี้แหละได้รับหน้าที่ไปประกบ shaigilgeousalexander ถ้าทำให้เชกิลเจสเล่นไม่ออกทำให้หงุดหงิดทำให้ตะบะแตกไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งได้นี่อาจจะเป็นปัจจัย X ในซีรีส์นี้ที่ทำให้เพเซอร์มีลุ้นนะครับอีกหนึ่งปัจจัยนะครับนั่นคือการเล่นเกมเร็วการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกจากรุกเป็นรับทั้งสองทีมนี้เนี่ยเด่นมากเรื่องเกม fast break เพเซอร์เกมเร็วเนี่ยดีอยู่แล้วมี สิบเจ็ดจุดห้า แต้มต่อเกม Thunder เป็นรองแค่นิดหน่อยมีแค่สิบหกแต้มห่างกันแค่แต้มนิดๆส่วนเพเซอร์เป็นทีมที่เสียแต้ม fast break น้อยเขาเสียแต้มอยู่ที่ แปดจุดเก้า แต้ม โอ เค ซี เสียอยู่ เก้าจุดหนึ่ง คะแนนเขามองว่าทั้งสองทีมเนี่ยเกมนี้จะได้วัดกันแล้วใครเป็นคนที่เล่น transition game เปลี่ยนรับเป็นรุกเปลี่ยนรุกเป็นรับได้ดีกว่ากันน่าจะเป็นหนึ่งจุดที่น่าจับตามองสองทีมเป็นทีมพลังหนุ่มขึ้นลงดีป้องกันดีวิ่งเติมเกมไว น่าจะฟัดกันได้อย่างสนุกนะครับ ภาพรวมนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยกูรูยังมองว่า โอ เค ซี แก่งทั้งแผ่น น่าจะปิดซีรีส์นี้ได้ประมาณคนหนึ่งให้ ห้า เกม คนหนึ่งได้ หก เกม ผมก็มองว่า โอ เค ซี เนี่ยยังแก่งอยู่ แต่ก็ Indiana Pacers มาถึงจุดนี้แล้ว ความเป็น Underdog เป็นหมาลองบ่อน เป็นมวยลองบ่อน มาดูว่าพวกเขาเนี่ยจะพลิกซีรีส์นี้ได้หรือไม่ ฝากทุกท่านละกัน คิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะจะจบในกี่เกม คอมเมนต์บอกผมที รออ่านนะครับ